สวัสดีครับผมนายสกรรจ์เสียงหวานครับ วันนี้จะมาเขียนบทการตั้งรหัสผ่าน Password ในวงจรเมทริกสวิตช์แสดงผลหน้าจอ แอล อี ดี ครับเชิญรับชมรับฟัง เอส ไอ เอส นะครับ กด พี ไอ ซี สิบหก นะครับ กดวางเลยครับ ต่อไปจะเป็น หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์เจ็ด นะครับ กดหมุนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาวางเลยครับ สักประมาณตรงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น สอง เอ็น สอง กดวางเลยครับ ให้ลงเลขสิบเจ็ดนะครับ โอเคครับ ต่อไปจะเป็น คีย์แพดโฟนนะครับ วางครับ ต่อไปจะเป็น แอล เอ็ม ศูนย์หนึ่งหก แอล นะครับ วางนะครับ ต่อไปจะเป็น โอ เอ็ม ไอ เอช นะครับ กดวางนะครับ ต่อไปจะเป็น อาร์ เอส นะครับ ตัวต้านทาน กดวางเลยนะครับ กดตรงนี้ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเอาแหล่งจ่ายนะครับ power ให้ตรงครับ ตรงนี้ตัวนะครับ ต่อไปจะเป็นกาวนะครับ วางนะครับ ต่อมาก็นำมาต่อวงจรนะครับ สิบเก้านะครับ เข้านี้นะครับ ยี่สิบเข้าสองนะครับ ยี่สิบเอ็ดเข้าสามนะครับ ยี่สิบเจ็ดจะเข้าหนึ่งนะครับ ยี่สิบหกจะเข้าสี่นะครับ ยี่สิบเก้าจะเข้าเจ็ดนะครับ สามสิบจะเข้าดอกจันนะครับ สามสิบสามนี่จะเข้าเจ็ดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ให้จนถึงเลขสิบสี่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เลขสิบห้านะครับ สิบห้าจะเข้ากับสามนะครับ สิบหกจะเข้ากับ ใช่ครับไม่ใช่ครับ สิบห้านี่จะเข้ากับสี่นะครับ สิบหกนี่จะเข้ากับหกนะครับ ต่อไปนะครับ สิบเจ็ด เข้าลดต้านทานนะครับ ลดต้านทานเข้านี้นะครับ นี่เข้านี้เลยนะครับ เอานี้เข้านี้นะครับ นี้เข้านี้นะครับ เดี๋ยวเข้านี้เลยครับ ก็เข้ากาวนะครับ ต่อไปจะเอาเลขหนึ่งนะครับ เข้าเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอานี้ครับย้ายเข้าต้นทานต้นทานออกเข้ากาวนะครับ สองลงมาเลยครับ ไม่ใช่สองนะครับ สามนะครับ มันมั่วครับผมจดมาก สามกับห้านะครับ ก็เสร็จนะครับ กดเข้า พี ซี ดับเบิลยู เลยครับ Project พี ไอ ซี วิทยาศาสตร์นะครับ รอก่อนนะครับมันเซฟนะครับ เซฟว่าแบบห้านะครับ กดโอเคครับ แล้วเรามาเอาโค้ดได้เลยนะ เราได้เขียนโค้ดไว้แล้วนะครับ วางเลยครับ แล้วกด compile กด boarding all นะครับ โค้ดไม่ error นะครับ เข้าโปรแกรม ไอ เอส ไอ เอส นะครับ มากดที่บอร์ดนะครับ กดใส่โค้ดนะครับ save เป็น lab ห้านี่นะครับ เป็นยี่สิบนะครับ โอเคครับ มารันโปรแกรมนะครับ จะมากดดอกจันนะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่านี่ครับมาแล้วนะครับ กดเลขหนึ่งครับเลขสองเลขอะไรก็ได้นะครับ ผิดนะครับก็ error นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ